สวัสดีครับ ผมนาย TANAWAT HIRUNRAT 6603092นะครับ วันนี้จะมาส่งงานเป่ายิงฉุบนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องมาที่ Register ครับ แล้ว Login นะครับ โดยการสร้างรหัสกับ password นี่ครับ แล้วเราก็สร้างรหัสครับผม แล้วนี้ก็ส่งนะครับ ทีนี้เราก็มา login ครับผมครับพอ login เรียบร้อยแล้ว เราก็มาที่ห้อง Join Room นะครับ โดยการเลือกฝั่งครับ นี่ครับ เราก็ไปที่หัวข้อ Send Choice คือการเลือกว่าจะออกอะไรนะครับ ค้อนกรรไกรหรือกระดาษ ผมจะออกเป็นล็อกนะครับ ค้อน ทีนี้ก็กดส่งครับ ทีนี้เราก็จะไปต่อกันที่ Player 2 นะครับ ก็คือ Log out กันครับ นี่เราก็สร้าง Player 2 ขึ้นมาครับ แล้วก็ตามด้วยรหัสครับ แล้วก็ส่งไปแล้วก็ล็อกอินครับ P2 1 2 3 แล้วก็มาที่เหมือนเดิมนะครับ Join Room เมื่อกี้เป็น True แล้วนี้เราก็ต้องเป็น False ครับ แล้วต่อมาที่อันนี้คือเช็คนะครับ ว่ามีใครอยู่ในห้องบ้าง ก็คือมี Player 1 กับ Player 2 นะครับ ทีนี้ก็มาที่ Send Choice เราก็ต้องเลือกเป็น Paper นะครับ Red ครับผม แล้วก็มาดูว่าใครเป็นคนชนะครับ นี่ครับ นี่ถ่ายเอา ก็จะขึ้นว่าเป็นผู้เล่น2ที่ชนะไปนะครับ ที่ออกกระดาษ นี่วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ